จากส้มตำเหลือแค่ขนมจีนดัดกรทองเหลาและสุชนุชนุ่มวางเดิมพันกันก่อนเกมเมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่าใครจะชนะสุดท้ายจบเสมอ ความเคลื่อนไหวของโก้ดัดกรทองเหลาอดีตจอมทัพระดับตำนานกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดและกบสุชนุชนุ่มอดีตห้องเครื่องระดับตำนานปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด วางเดิมพันกันก่อนเกมว่าระหว่างทีมของมาริโอยูรอบสกี้ผู้จัดการทีมชาวมาซิโดเนียและทีมของมาซาทาดาอิชิอิเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นว่าใครจะชนะเกมดังกล่าวยอดทีมแห่งถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียมนำห่างไปไกลถึง สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งหากมองด้วยศกอพวกเขาน่าจะคว้าสามคะแนนสูงมากๆทำให้ดัดกรทองเหลาแทบจะโทรสั่งส้มตำล่วงหน้าก่อนที่เกมจะจบลงแล้วแต่กระนั้นดูเหมือนว่าจะยกเลิกแทบไม่ทันเมื่อท้ายที่สุดแล้วขุนพลซอกกราวเร่งเครื่องไล่ตามตีเสมอเป็น สี่ต่อสี่ จากสถานการณ์ดังกล่าวน่าจะทำให้ฝ่ายหลังอย่างสุชนุชนุ่มน่าจะเฮดังกว่าเพื่อนซีอีกรายเพราะยังไงตอนแรกก็มีโอกาสที่ตัวเขาจะแพ้เดิมพันก่อนที่จะรอดพ้นไปอย่างหวุดหวิด หลังจากนั้นกบไซเบอร์ลงคลิปลงเฟซบุ๊กปลอบใจดัดกรทองเหลาที่พลาดส้มตำอย่างไรก็ตามในฐานะเพื่อนรักสุชาวนุชนุ่มได้เอาอาหารปลาให้ดัสกรกินขำคำก่อนจะจบลงด้วยการที่ดัสกรเอาขนมจีนมากินแทน